คัมภีร์นี้พกไว้ขายดีขั้นเทพ รู้สึกไหมคะว่า A สินค้าตัวเดียวกันนะคะสคริปต์ที่ใช้ก็ตัวเดียวกันทำไมเพื่อนทำได้เรากลับไปต่อไม่ได้ มาดูกันค่ะ วันนี้นะคะว่าใช่เรื่องที่โค้ชปูเอามาฝากหรือเปล่า ลืมไปหรือเปล่าคะ ลืมเปิดใจลูกค้า คนขายดีอ่ะเขาจะเปิดใจลูกค้าก่อน ทำไมต้องเปิดใจลูกค้า เพราะเปิดใจได้เยอะข้อโต้แย้งก็น้อย ถ้าเปิดใจได้น้อย ข้อโต้แย้งก็เยอะ แล้วจะเปิดใจอย่างไรคะ การเปิดใจนะคะ เราจะเปิดใจด้วยการที่ไม่เริ่มต้นที่สินค้า แต่จะเริ่มต้นที่ตัวเรานะคะ เริ่มต้นที่ตัวเราเพราะเราคือสินค้าชั้นยอด ดังนั้นเราต้องนำเสนอตัวเราเองก่อนอันดับแรกนะคะ ด้วยการนะคะ สานสายสัมพันธ์ หาจุดร่วมเดียวกัน เพื่อค้นหาความต้องการที่แท้จริงของลูกค้า จากการพูดคุยเปิดใจ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการคลายความกังวลให้กับลูกค้าก่อนนั่นเองค่ะ และเทคนิคคลายกังวลที่ได้ผลมากที่สุดก็คือ การสานสัมพันธ์จนกระทั่ง คนที่เราอะสานสัมพันธ์กับเขาอะค่ะ เขาอะรู้สึกผ่อนคลาย ให้ความเป็นกันเอง ให้ความเป็นเพื่อน แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราค่อยแสดงให้เขาเห็นว่าเราสามารถช่วยเขาแก้ปัญหาที่เขาประสบอยู่ได้ด้วยสินค้าที่เรามี โดยเราอาจจะเริ่มจากการตั้งคำถาม การตั้งคำถามนะคะ ตั้งคำถามให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนเลือกเอง โดยกระบวนการการถามด้วยคำถามที่ช่วยให้เขาพบทางออก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามสคริปต์ที่ทุกคนได้รับนะคะ ที่โค้ชปูได้ส่งให้แล้วเนาะ เพื่อให้ลูกค้านะคะ รู้สึกว่าเขาคือผู้เลือกเอง และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือกระบวนการให้ข้อมูล how to และรีวิวของผู้ใช้สินค้า และอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเราค่อยปิดการขายด้วยความคุ้มค่าที่ลูกค้าจะได้รับและคู่ควรอย่างแน่นอนนะคะ ทุกคนจะเห็นว่านะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากกระบวนการนะคะ สร้างสารสัมความสัมพันธ์นะ และอีกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับในเรื่องของ how to และการรีวิวนะคะ รีวิวผู้ที่ใช้แล้วได้ผลลัพธ์จริง ดังนั้นโฟกัสให้ถูกนะคะ ว่าวันนี้เราควรที่จะมุ่งหน้าไปที่เรื่องอะไร แต่กระบวนการที่สำคัญ ถ้าเรานะคะสานสายสัมพันธ์ไปในทิศทางเดียวกันกับประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับ เราได้แก้ไขปัญหาให้กับเขานะคะ เช่นนี้เราจะได้รับยอดที่เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ คลิปดีมีประโยชน์เซฟเป็นรายการโปรดเพื่อฟังซ้ำจะได้ซึมซับนะคะ และใช้จนคล่องสามารถสร้างผลลัพธ์ได้จริง อีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปค่ะ เพื่อสร้างบันไดให้เพื่อนๆของเรา เพราะผู้ให้คือบันไดขั้นแรกสู่ความสำเร็จ แชร์ออกไปค่ะ
ทำตังยุค ห้าจี ต้องมีตัวช่วย